สวัสดีครับ ผมนายภูมินิทัศน์ ทวีปวรรณ รหัส 076 วันนี้จะมาท่องคำศัพท์สมรรถภาพ 5 คำครับ คำที่ 1 กลูโคส GLUCOSE กลูโคส น้ำตาลกลูโคสครับ คำที่ 2 ไกลโคเจน GLYCOGEN ไกลโคเจน คือไกลโคเจนครับ คำที่ 3 แลคเตส LACTATE lactate แลคเตสครับ คำที่ 4 recovery period RECOVERY PERIOD recovery period การฟื้นตัวครับ คำที่ 5 body weight BODY WEIGHT body weight น้ำหนักตัวครับ
เริ่ม หนึ่ง